สวัสดีครับสมาชิก วันนี้มากับทีเด็ดนะครับทีเด็ดการจัดการ Material นะครับ การส่งออก Material นะครับ เวลาเราไปเจอโมเดลไหนสวยๆนะครับ Material สวยๆนะครับ เราอยากนำ Material ในตัวของโมเดลนั้นไปใช้นะครับ มันมี 2 วิธีนะครับวิธีส่งออกแค่ตัวเดียวก็คือ สรุปง่ายๆก็คือเรา Copy ไปวางไงสรุปนะครับผมอยากได้พื้นนะฮะตัวนี้ Ctrl C ครับ แล้วก็มาที่โมเดลที่เราต้องการที่จะวาง Ctrl V ครับ ใช้ปากกาจิ้มครับ เทครับ เดี๋ยวนะฮะเทฮะ เสร็จแล้ววิธีการนี้คือวิธีการทั่วไปที่สมาชิกรู้นะฮะ หรือบางท่านยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่มีอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ซึ่งสะดวกนะครับ เวลาเราอยากได้ Material นะครับ สมมติผมชอบหลังนี้ฮะผมอยากได้ Material ตัวพื้นตัวอะไรไป เพื่อที่จะเอาไปนำไปใช้งานจัดการเป็น Collection ของเรานะครับนะฮะให้เข้าไปเลือกที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้ฮะตรงเมนูของ Material นะฮะเสร็จปุ๊บก็เลื่อนหาตัว in model นะฮะนะพอเลื่อนหาตัว in model ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกที่เนี่ยเดี๋ยวผมเอาช้าๆนิดนึง Detail นะครับ ลูกศรชี้ขวานี่ครับ คลิก Detail เสร็จแล้ว Save Collection นะครับ ไปสร้างโฟลเดอร์หนึ่งครับ ที่ไหนก็ได้นะครับ สมมตินะครับ ตัวนี้มันเป็นแคตตาล็อกของผมนะครับแคตตาล็อกหรือว่าอะไรก็ได้ครับ ชื่อเราที่เราต้องการนะใช้ประจำอย่างเงี้ย แล้วก็ select folder ครับ รอสักครู่ครับ รอสักครู่ เราก็รอจนกว่ามันจะดำเนินการแล้วเสร็จนะครับ มันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ ลองนะครับ ลองไปดูก่อนนะครับ มันอยู่ในได้ดีนะครับ แล้วก็แคตตาล็อกนะครับ เรียบร้อยครับ เพื่อนๆจะได้ Material นะครับ ที่พร้อมใช้งานนะครับ เวลาเราจะใช้งานตัวนี้ทำยังไงไปดูกันครับ ผมนำออกจากตัวไฟล์นี้นะครับ แต่ผมจะมาใช้อยู่ไฟล์นี้ เข้าไปที่ลูกศรชี้ขวานะครับ ที่ว่า Detail นะครับ Open นะครับ All Sheet นะครับ ไปเลือกตำแหน่งที่เราวางไว้นะครับ Catalog นะครับ Select Folder ครับ เป็นไงครับ Material ที่เราต้องการนะครับ ในโมเดลที่เราชอบนะครับ มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ เป็นไงครับ ง่ายๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ